เปลี่ยน PC ให้เป็น Steam Deck อ้าว อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ Game Gear ไม่ใช่ Steam Deck นะครับ แต่หน้าตามันคล้ายๆกันนะครับ และเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าผมไปเอาเครื่อง PC เนี่ยมาให้กลายเป็นอ่า Steam Deck ทำไมนะครับทำไม อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเพราะความสงสัยและความอยากรู้ของผมเองเลยนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับ ก็เลยเกิดเป็นคลิปตัวนี้ขึ้นมานะครับ แถมตัวผมเองนั้นก็ยังไม่เคยสัมผัสเครื่องเล่นเกมพกพาที่ชื่อว่า Steam Deck แบบตัวเป็นๆเลยนะครับ อันเนี้ยแต่แต่แต่ตัวนี้ไม่ใช่เครื่อง Steam Deck นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเกมพกพาของค่าย Sega อ่าที่ชื่อว่า Game Gear นะครับ เอามาวางเป็นพ็อปไว้เฉยๆ เพราะว่าหน้าตามันเนี่ยดูคล้ายๆกับ Steam Deck ดีนะครับ ถ้าใครเกิดยุค แปดสิบ นะครับ น่าจะรู้จักกันนะครับ น่าน่าจะรู้จักเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้กันนะครับ อ่าส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ข้ามมาเลยนะครับ ข้ามมาวิธีการติดตั้งเลยดีกว่านะครับ วิธีการติดตั้งนั้นง่ายมาก ขอแค่แค่เพื่อนๆมีสเปคคอมพิวเตอร์ระดับกลางๆก็พอนะครับ จะเป็นของ เอ เอ็ม ดี หรือว่าฝั่ง Intel ก็ได้นะครับ แต่ของผมเองนั้นเลือกที่จะใช้ฮาร์ดแวร์ที่ ค่อนข้างจะอยู่ในค่ายเดียวกันกับเครื่องเล่นเกมพกพาของทาง Steam Deck เขานะครับ เพราะ Steam Deck เขาใช้ของทาง เอ เอ็ม ดี ใช่ไหมครับ สเปคที่ผมใช้เลยเนี่ย ก็จะเป็นของ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สามพันหกร้อย เอ็กซ์ ที นะครับ แล้วก็การ์ดจอก็ใช้เป็นของ Vega หกสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวการ์ดจอที่อยู่ใน generation แบบตกยุคไปแล้วนะครับ ตกยุคไปแล้วนะครับ ก็ เอามาใช้งานนะครับ เอามาใช้งานในการทดสอบลง โอ เอส ตัวที่รันบนตัว Steam Deck ดูนะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าใช้วิธีการติดตั้งยังไงนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยทีเดียว เมื่อเตรียมตัว thumb drive เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาที่เว็บไซต์ GitHub นะครับ ที่นักพัฒนาเขาได้ทำการปล่อยตัว source source code ให้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวไฟล์ที่ชื่อว่า Holo ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งจะมาอัปเดตถึงล่าสุดเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description ของตัวคลิปนี้นะครับ และเมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ ทำเป็นตัว boot นะครับ เอาตัวแฟลชไดรฟ์ตัวนั้นให้เป็นตัว bootable นะครับ ก็ใช้ตัวซอฟต์แวร์ในตัว ของนักพัฒนาที่เขาทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับ ก็อย่างตัวซอฟต์แวร์ Balena นะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดเพื่อที่จะเอาตัว image file ที่เราดาวน์โหลดมาได้นั้นทำเป็นตัว bootable ใส่ตัว ยู เอส บี นะครับ เมื่อเราได้ตัว bootable เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการเซตค่าของตัว mainboard ให้ priority อันดับแรกเป็นตัว ยู เอส บี นะครับ ให้มันทำการบูตเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็จะมาเจอหน้าตาการติดตั้งก็ให้เลือกที่เมนูแรกเลยนะครับ Holo ไอ เอส โอ นะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่ในการติดตั้ง install นะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอการติดตั้งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเมนูตรงกลางนะครับที่สองนะครับ ที่เขียนไว้ว่า install Steam โอ เอส นะครับ ตรงส่วนนี้ก็ทำการเลือกตำแหน่งที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าการเซตค่าต่างๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับการใช้ Linux นะครับ ต้องมีการเซตตัว user นะครับ แล้วก็ตัวรหัส และเมื่อขั้นตอนการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการ restart อีกหนึ่งครั้ง เมื่อ restart แล้วก็ให้ทำการบูตเข้าสู่เมนูแรกนะครับ ที่เขียนว่า Steam โอ เอส นะครับ เพื่อที่จะทำการเซตค่าระบบก่อนที่จะเริ่มใช้งานจริงกันแล้วนะครับ แล้วตัว โอ เอส ของตัว Steam ก็จะทำการ restart อัตโนมัตินะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมถอดตัว ยู เอส บี ที่เป็นตัว bootable ออกด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวนลูปเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกเมนูที่สองนะครับ เป็นเมนู Advanced Option นะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่เขียนว่า Steam โอ เอส with Linux Holo ไอ เอส โอ นะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะทดสอบใช้งานตัว Steam Deck บนเครื่อง PC ได้แล้ว เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เพียงแค่มีตัว thumb drive นะครับ ขนาดความจุประมาณสี่กิกะไบต์นะครับ ก็สามารถติดตั้งตัว โอ เอส ของ Steam นะครับ ให้ เครื่อง PC ของเราเนี่ยกลายเป็น Steam Deck ได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่มีโน้ตบุ๊กก็ลองใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าของต่างชาติเนี่ยส่วนมากเขาจะไปใช้ทางฝั่งโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยเลือกที่จะใช้ทางฝั่ง PC นะครับ ซึ่งหน้าตาเนี่ยการใช้งานมันคงจะเหมือนเลยแหละนะครับ เพราะผมก็ลองอดูคนที่รีวิว unbox ตัวเครื่องเล่นเกม Steam Deck นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูปุ่มกดอะไรต่างๆที่แสดงเนี่ย ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนี่ยค่อนข้างคงเหมือนแหละคงเหมือนเดะเลยนะครับ เหมือนเดะเลยนะครับ ซึ่ง ผมมองว่ามันคงค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะครับ ค่อนข้างที่จะลื่นไหล เพราะว่าตัว Steam เนี่ยเขาใช้ core ของเขาไอตัวระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยใช้ตัว Linux นะครับ แล้วก็มาพัฒนาให้เป็นในแบบฉบับของเขานะครับ ซึ่งตัว โอ เอส ที่มันสามารถทำงานลงติดตั้งโปรแกรมโน่นโปรแกรมนี่ได้เนี่ยของทาง Steam เขาก็มีอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ กับกับตัว Steam โอ เอส ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้ ตัดหลาย ๆ อย่างออกทำให้มันโฟกัสเฉพาะด้านของการเล่นเกมบน Steam เพียวๆนะครับ เพียวๆเลย เพราะว่าดูเรื่องของเมนูหน้าตาการใช้งานเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการตั้งค่ากันนิดนึงนะครับ จะมีเรื่องของตัวสเปคไหม ระบบนะครับ อ่า อ่า เนี่ยเพื่อนๆจะเห็น ซึ่งนักพัฒนาซึ่งทางนักพัฒนาที่เขาเอามาพัฒนาเนี่ยก็คือ มันจะเป็น Steam โอ เอส ที่เขาเรียกว่า Holo นะครับ Holo นะครับ แต่ก็คอคอคอหลักเนี่ยก็มาจากตัว Linux นั่นแหละนะครับ ดังนั้นการติดตั้งตัวอุปกรณ์อะไรเนี่ย จะใช้พวกคำสั่งแบบ Terminal นะครับในการติดตั้งนะครับ ใครที่ เซียนเซียนด้าน Linux เนี่ยก็จะรู้นะครับว่าการติดตั้งผ่านด้วยคำสั่ง Terminal หรือว่าผ่านทาง อ่า command line ใช่ไหมครับทางทางทาง command line เนี่ยมันอ่า สะดวกแล้วก็รวดเร็วขนาดไหนนะครับอืมแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่กินทรัพยากรของเครื่องมากนะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็น ซี พี ยู นะครับรู้จักนะครับ Ryzen ห้า สามพันหกร้อย เอ็กซ์ ที หก Core นะครับเพราะว่าถ้าดูตรงนี้สเปคตัว PC ตัวนี้ที่กลายร่างกลายเป็นเครื่อง Steam Deck เนี่ยสเปคเหนือกว่าเครื่องเล่นเกมพกพาของ Steam ของของของ Steam ที่ชื่อว่า Steam Deck แน่นอนนะครับตรงตรงตรงส่วนนี้นะครับแรมเนี่ยตัวนี้ผมอัดไปอยู่ที่ ยี่สิบ กิกนะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ Vega นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวสเปค คร่าวๆของตัว PC ที่ผมมาทำการติดตั้ง ตัว Steam Deck นะครับตัว Steam Deck คราวนี้เรามาดูการติดตั้งของตัวเกมกันหน่อยนะครับมันก็ล็อกอินเหมือนเหมือนอ่าเพื่อนๆใช้บนเครื่องเล่นเกม Steam Deck เลยเนี่ยเลยนะครับก็คือใช้ Account ของทาง Steam เนี่ยล็อกอินเลยนะครับ อันนี้ผมโหลดตัว Cyberpunk เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะลองโหลดติดตั้งตัวเกมอื่นให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าเกม Steam เนี่ยผมก็มีไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่านี่ Witcher นะครับอ่าของทาง Witcher นะฮะ ความเร็ว speed ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ตามตามตัวระบบของ network ของเราเลยนะครับอันนี้ผมใช้วิธีการเชื่อมต่อแบบสายแลนนะครับแต่ถ้าคนไหนที่ใช้ฝั่งอ่าโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กเนี่ย อ่ามันน่าจะรู้จักสัญญาณ wireless เลยนะครับไอตัว wireless นะครับหรือว่า บลูทูธนะครับบลูทูธนะครับผมผมคาดนะครับผมคาดเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ฝั่ง PC เนี่ยทุกอย่างเป็นสายหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดหรือว่าจะเป็นตัวจอย controller นะครับใช้บลูทูธไม่ได้นะครับเพราะว่าผมลองเสียบตัวบลูทูธ ยู เอส บี แล้วมันยังไม่รู้จักนะครับไม่ไม่มั่นใจว่ามันน่าจะต้อง ติดตั้ง ตัวแพ็กเกจอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอันนี้ยังยังยังไม่ได้ศึกษาลึกเท่าไหร่ก็เลย ทดสอบให้เพื่อนบูเพื่อนๆดูนะครับอันนี้เป็นจอย controller ของทางฝั่ง Xbox เขานะครับ เสียบปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับ นะครับ อืม อ่าเดี๋ยวผมลองเล่นตัว Cyberpunk นะครับเอาให้เพื่อนๆดูนิดนึงแล้วกัน ผมค่อนข้างชอบนะครับค่อนข้างชอบเลยเหมือนกับว่าเราทำให้เครื่อง PC ตัวนี้ ไม่ต้องมานั่งกลัวแอนตี้ไวรัสไม่ต้องมาพะวงว่าจะเล่นอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับเปิดมาให้ให้มีความรู้สึกเหมือนว่าไอ้เครื่อง PC ตัวนี้มันคือเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับมันคือเครื่องเล่นเกมคอนโซลอ่าแต่ตัวอักษรอะไรแบบเนี้ยจะดูเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะครับเพี้ยนเพี้ยนหน่อย อ่า คือผมลองเล่นตัว Cyberpunk เนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วนิดหนึ่งนะครับกับตัว อ่า Steam Deck บน PC แบบตัวนี้นะครับ มันค่อนข้าง ดูแล้วไม่ค่อยจะกินทรัพยากรของเครื่องมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปโฟกัสอย่างอื่นเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมว่าถ้าเพื่อนๆติดตั้ง ติดตั้งอ่าเล่นบน PC บนตัว Windows ใช่ไหมครับบนตัว Windows เนี่ยอย่างน้อยตัว Windows เนี่ยตัว ซี พี ยู หรือว่าตัว แรม ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องดึงไปใช้กับตัวซอฟต์แวร์ต่างๆของตัว Windows ด้วยนะจะมีตัว โปรแกรมอื่นๆที่เพื่อนๆติดตั้งเสริมเพิ่มเติมอีกใช่ไหมครับมันก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมบางทีอาจจะเกิดการกระตุกการหน่วงอะไรแบบนี้นะครับ แต่แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเหมือนกับว่าเอาเครื่อง Steam Deck เนี่ยกลายร่างนะครับให้มันกลายเป็น PC นะครับดังนั้นเรื่องของตัว การปรับแต่งเรื่องของตัวภาพกราฟิกนะครับภาพกราฟิกเนี่ยมันจะ resolution เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยมันจะโดน fix เอาไว้เลยไม่ให้สูง นะครับไม่ให้สูงมากกว่า Full เอช ดี นะครับถ้าเท่าที่ดูนะครับถ้าเท่าที่ดูนะครับอ่า แต่เกมอื่นไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับแต่อันเนี้ย Cyberpunk นะครับเกม Cyberpunk แต่พวกฟังก์ชันพวกอ่า ตัว Fidelity นะครับตัว เอฟ เอ็กซ์ Super นะครับก็เปิดได้นะครับก็เปิดได้นะครับมันก็ช่วยยกระดับของตัวภาพเนี่ยให้มีความคมชัดขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะตอนแรกอะผมปิดไอ้พวกฟังก์ชันพวกนี้ออกหมดเลยนะครับเพราะว่ามันโดนปรับอยู่ในกลุ่มที่ เป็น Steam Deck ใช่ไหมครับแต่คราวนี้ผมเลือก Custom นะครับ Custom เป็นจุดๆเอานะครับอืมมันก็เลยเหมือนกับว่าดึงประสิทธิภาพของตัวการ์ดจอเนี่ยมาช่วยยกระดับขึ้นอีกนะครับอืม อันนี้อาจจะต้องเรียนรู้กันอีกนิดนึงนะครับเรียนรู้กันนิดนึงเพราะผมเพิ่งทดสอบใช้งานเมื่อตอนหัวค่ำวันนี้เองนะครับวันนี้เองนะครับแล้วก็ค่อนข้างชื่นชอบเลย นะครับค่อนข้างชื่นชอบเลยในการใช้งาน ดูแล้วมันค่อนข้างเสถียรนะครับความรู้สึกของผมนะความความรู้สึกของผม เพราะขนาดผมใช้อ่าสเปคประมาณนี้แหละอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่เป็น PC ในฝั่งของตัว PC Game Pass อะไรก็ตามนะครับก็ยังแบบบางทีก็ยังมีมีอ่ากระตุกนู่นกระตุกนี่บ้างนะครับแบบมันโดนตัวซอฟต์แวร์อย่างอื่นเนี่ยบางทีเข้ามา interrupt นะครับมาแบบดึงดึงแชร์แรมหรือว่าอ่าตัว ซี พี ยู ไปนะครับเพราะว่าตัว ซี พี ยู ของเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัว ซี พี ยู ที่อ่ามีสเปคที่แบบโอ้โห ระดับเทพใช่ไหมครับเป็นสเปคระดับกลางๆนะครับเห็นไหมครับอ่า ค่อนข้างโอเคเลยนะครับค่อนข้างโอเคเลยกับ Cyberpunk ตัวภาพกราฟิกถึงจะไม่ได้ เป็นระดับ โฟร์ เค หรือว่า ทู เค นะครับอันเนี้ย ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยในการติดตั้งหรือว่าการใช้งานนะครับ ก็เข้ามาสอบถามในตัวคลิป ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าตรงไหนผม สามารถตอบได้ก็จะตอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งได้ทำการทดสอบใช้งานจริงๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเคยลองเล่นหรือว่าตอนนี้ใช้งานแบบมามาตั้งนานนมแล้วนะครับ ก็เข้ามาแนะนำในการปรับแต่ง config กันได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เขากำลังสนใจอยู่ก็จะได้เอาข้อมูลตรงส่วนนั้นนะไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับส่วนครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้กันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ